สบายดีป้าลุง มื้อนี้พ่อๆกับช่องบ่าวรุ่ง มาหนองบัวนะ มาเชียวหมากบัวไปผาก ลุงบอยหรือบ้านหลังสีเขียว ที่ได้กันบ่มื้อนี้ ไป ให้พี่อ้ายมาเอาหมากบัวให้ จักมาบ่เห็นเพิ่นบ่ สั่งให้เพิ่นลงก่อน ลงก่อนเด้อพี่อ้ายว่ะ มาบ่เห็น จักเราไปไส หมากบัวก็ เก็บช่องช้ำมือนี่ป้าลุง มันบ่ค่อยได้เก็บ มันบ่บ่ผิด มันเก็บไปแล้ว เอาไปขายนี่ หมากบัวกับหมากบัว ของป้าก็ใกล้เฮือนน่ะ มาก็พอดีกินได้ป่ะลุง เก็บไปนำมันอยากบกนำ <laughs> ตอนนี้หามาก็สิบ่เห็นแหละ มันอยากเว้านำอยากเบิดนำ ทางนี้ก็จะเป็นสวนหมากพริกมะเขือ ของเขาป้า เพิ่นปลูก ร้านบ่ได้ปลูกปะลุงไง พุ่นแหละยามแล้งพุ่นแหละ เกี่ยวข้าวแล้วพุ่นแหละ ฟ้าอ้อมๆเบิ่ง ฮอบๆเบิ่ง หนองบัวเนี่ย ทางลาวสิเอิ้นว่าหนองบัว ทางฝั่งไทยสิเอิ้นว่า บ่อ หรือว่าแนวใดบ่ลุงก็บ่ฮู้แหละ <laughs> ก็บ่ฮู้ปานใดเนาะ บ่ผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อบ่ลุงเด้อ กล้องบ่ชัดบ่คมบ่หยังก็ขอโทษขออภัยเด้อ ร้านก็เว้าบ่เก่งปานใดกำลังหัดเว้า เห็นป้าเพิ่นบอกแชทมาบอก ให้หัดเว้าเด้อป้าลุงเด้อ ให้เว้าเก่งๆแหน่เด้อ โดย ร้านกำลังฝึก ได้ป้าลุงมากบ่ใหญ่ นี่ป้าลุง ได้มากนี่ป้าลุง น้องก็บ่ใหญ่ปานใดป้าลุง พอได้เก็บกินอยู่ เพิ่นลงลุพี่อ้ายลงมาแต่หึงเลย สงสัยเพิ่นขึ้นแล้วเบิ่ง หรือว่าลงไปเก็บมะเขือบ่ เบิ่งเด้อป้าลุงสิพาลงไป เบิ่งสวน ตอนนี้ยังบ่ทันหลายดอก พาลงไปเบิ่งเด้อ ตอนนี้ก็มาฮอด สวนหมากถั่ว หรือว่าเบี้ยหมากถั่วนั่นเอง นี่เด้ป้าลุง เบี้ยแล้วก็เอาไปขุดขุม แล้วก็ปลูกขึ้นมานะ คือช่องแม่ตานี่ ปลูกคือหมากพริกนี่แม่น ตอนนี้มันยังน้อย เขายังบ่ทันได้เกี่ยวปลูกใส่ไร่นา เบี้ยก็งามๆมาป้าลุง ไปเบิ่งหมากพริกในป้าลุง ปุ๊อยู่ลุ่มปุ๊ หมากพริกปลูกกะ ไปแล้วกะ กินน้ำขายน้ำ ป้าลุงเอ้ย <laughs> พริกพริกข้าวบ้าเนาะ พู้นแหละร้าน ร้านกะ ยามแล้งพู้นแหละสิปลูก หรือว่าแนวใดพังเบิ่ง สวนหมาก ข้าว ป้าลุง ข้าวหญ้า หญ้า หญ้าลานนี่ล่ะป้าลุง ยัง บ่พอเกี่ยว คันเกี่ยวนี่ก็ ปลูกเบิดแล้วนี่ปลูกปลูก แถวลุ่มพู้น ปลูกหมากถั่วเพชร บ่แล้วป้าลุง ร้านนี้จึงถ่าย <laughs> ถ่ายป้าลุงเบิ่ง นี่ป้าลุง พริกกะ งามอยู่นี่ เขาเก็บนำ ลุง ซ้ำนี้ยังน้อยนะป้าลุง จักหน่อยนี่แห้ง เต็มหมดแห้งหลายกว่า แถวลุ่มพุ ตอนนี้ก็ยังปลูกไว้แล้วแถวนี้ ตอนนี้ยังกล้า เบี้ยอยู่ มีแต่หมากใหญ่ๆนี่ป้าลุง มีแต่ของเขาบ้าของ เขาเจ้าปลูก เป็นมัน จักมันยังปะลุง บ่ลุงก็ยังบ่ฮู้ลืม ไผฮู้ก็เม่นบอกแหน่เด้อ ตอนแรกว่าสิได้หมากบัวเนี่ยปะลุง บ่ไปฝากลุงบอย บ่ได้ มันบ่มี พู้นแหละอีก สี่ห้ามื้อพู้นแหละ จั่งสิได้ นี่ปะลุงเขาเจ้ากำลังขุดขุม <coughs> นี่แหละหมักถั่วครับปะลุง ตอนนี้ยังทันได้เป็นหมาก กำลังแบบ จะต้องเป็นพุ่มไปนี่ก็มี นี่ปะลุง เป็นหมาก นี่นี่ปะลุง ตำหมักถั่วบ้านนอกบ้านนอก แซ่บหลายปะลุง ได้แบบเป็นพุ่มแบบ แบบเป็นข้างหรือว่าเอาไม้ซักขึ้นนะ ตั้งขึ้น แล้วก็ ปล่อยให้มันขึ้นเองนะ เมื่อกี้หมักถั่วมันยังสีแหลก ตัวนี้สีเขียวๆ ถ้าทั้งลุ่มมันใหญ่เบิดก็สิเป็นแบบนี้แหละ ใช่ทั้งนี้ก็เต็มเบิดคือกันนะปะลุง ปุ๊ปุ๊ปุ๊ ก็จะปลูกเบิดนะ ปลูกเบิดแหละทางนี้ ตำหมักถั่วกับ แซ่บๆ หลานเป็นคนมักกินตำหมักถั่วนะ แบบมัน ตำหมักถั่วปิ้งเขียดบ่ คุยนะป้าลุง แบบโอ้โห ชื่อว่าอะไร แซ่บหลายนะ นี่เฮาสิมาให้เบิ่งคุ้ม ที่เขาเจ้ากำลังสิเอาเบี้ยตัวว่าร้านเว้าเมื่อกี้นี่เนาะ มาใส่คุ้ม นี่ป้าลุง คุ้มแบบนี้แหละ เฮาขุด <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุง เฮาขุดแล้วเฮาก็สิเอาเบี้ยลง แล้วก็สิปกๆหน่อยหนึ่ง เวลาให้มันนั่นแหละเฮาก็สิเอาฝุ่น ปุ๋ยมาใส่มันใหญ่ก่อน แล้วก็หาบน้ำมาหด โอ้ย ยากนะป้าลุง เพื่อสิได้มาแต่ละมากละหน่อยนะป้าลุง เฮ็ดไปค่อยเฮ็ดไปทีละขั้นตอนเนาะ ฟ้าวหีบหลายมันก็ บ่คักมันก็บ่งามปานใด ค่อยเฮ็ดไปใจเย็นๆ ฟ้าวหีบหลายมันก็ จักมันได้มันก็ บ่งาม บ่ตึงนะ คันมันตึงนี่เฮาไปขายก็ได้หลายอยู่ ลางคนไปขายเพิ่นก็ มักแต่หมากหมากตึงๆเด้ คันหมากบ่ตึงก็ เออ จับเบิ่งก่อน มัดเท่าใด มัดละพันสองพัน ขายบ่แพงนะป้าลุง ขายมัดละพันสองพันกีบอยู่แถวบ้าน บัดแล้วก็เอาไปลงแถวตลาดนะป้าลุงไปลงขายเอง วิวธรรมชาติยามเช้าๆ อืม งามอยู่บ่ป้าลุง มิ่นหลายๆหน่อยเด้อ เป็นกำลังใจให้ป้าลุงนี่ คุณตาคุณยายฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป้าลุงนี่เด้อป้าลุง พี่น้อง หมู่เพื่อนทุกๆคน อยู่อยู่ทั้งว่า ประเทศนอกประเทศใดก็อย่ารวมเบิดเนาะ คนลาวเฮากะลางคนก็ไปอยู่ประเทศนอก ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อป้าลุงเด้อ คุณตาคุณยายนำเด้อ นี่ก็สิเป็นแบบเถียงนานะป้าลุง เถียงนาย่าแก่ ของบ่าวรุ่ง แบบเป็นแม่ของพ่อนะ แม่ของพ่อ นี่ก็ มื้อก่อนกับ ร้านก็มาไถแล้วก็คาด คาดแบบบ่เพียงนะป้าลุง คาดให้ให้หญ้า แล้วเพิ่นก็มาขุดคุ้มเอาบัด นี่ป้าลุง คือร้านคือร้านก็ไปอยู่ประเทศไทยก็ ป๊าเห็นวิวธรรมชาติ โอ้ยคิดฮอดบ้านเด้ มื้อใดเด้สิได้เมือฮอดบ้านเนาะ สิได้เมือบ้าน คิดฮอดบ้าน อยากเมือบ้าน คันว่าเห็นรูปทุ่งไร่ทุ่งนากะ คือแบบใจเต้นตุกตุกตุบตุบตุบ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดแฮงแฮง บ่ บ่ลุงก็เคยไปแบบ ไปแต่ยังน้อยๆเลยบ่ลุง <laughs> ว่าเพิ่นก็บ่จับติเนาะ เคยไปแต่แบบอายุสี่ห้าปีพู้นนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็โอ้ สิบปลายเข้าซาวแล้วป้าลุง ก็ไปได้ประมาณสิบซาวสิบกว่าปีนี่แหละ สิบปีเก้าปีสิบปีนี่ มานี่ก็ชมมาพาควร ร้านก็สิได้กราบ สบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวรุ่งแหน่เด้อ เพื่อเป็นเพื่อ support ให้บ่าวรุ่ง ได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะป้าลุง คือแบบป้าลุงเพิ่นเว้าที่คลิปไว้แล้วว่า เห็นเอื้อยเพิ่นแชทมาบอกว่า เออป้าป้าป้าเพิ่นสนับสนุน ป้าเพิ่นมักเบิ่ง คลิปบ่าวรุ่งนะ โอ้บ่าวรุ่งก็ดีใจ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวรุ่งเด้อ ก็ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณ ลุงบอย ลุงหมีแม่ต้าบ่ต้า น้องมิตรและทุกๆคนทีมงาน ที่ให้บ่าวรุ่ง ได้ถ่ายคลิปมื้อนี้แล้วก็ให้ได้มี เอฟ ซี แล้วก็ ให้ได้มาอยู่จุดๆนี้นะป้าลุงถือว่าสิบ่ไกลก็ บ่าวรุ่งก็ถือว่าได้ ทำความฝันเป็นจริงแล้ว ก็อยากสร้างความฝันเป็นต่อไปนะป้าลุง ลาเลยเด้อบ๊ายบายป้าลุง